สวัสดีค่ะ พบกับ BamBamBiNo Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวองุ่น jelly วันนี้ที่แบมจะรีวิวนะคะก็คือแท้กับของปลอม ตอนนี้ของปลอมระบาดเยอะมากแบมก็เลยจะมากินเปรียบเทียบให้ดูว่ารสชาติ ความรู้สึก texture ทุกอย่างมันแตกต่างกันไหมซึ่งขอเบิกตัวของปลอมนิดนึงนะ นี่คือของปลอมทำเหมือนมากเลยนะ อ่ะเรามาเริ่มดูจากองุ่นม่วงก่อน ของแท้ 11 ลูก ของปลอมจะอยู่ที่ 10 ลูก การเรียงองุ่นนะคะ ก็จะเรียงไม่เหมือนกันเห็นไหม อันนี้มันจะมีลูกตรงกลาง ตรงนี้จะไม่มี ส่วนเรื่องรายละเอียดกราฟิกอะไรพวกที่มันเป็นแบบปั๊มอะตามันอะค่อนข้างเหมือนกันมากเลย
คือเข้าใจผิดได้แน่นอน
ใช่ ถ้ามองผ่านๆนะ แต่ถ้าสังเกตไปที่ตัวเนื้อเยลลี่อีกทีนึงเนี่ย ยางที่หุ้มอ่ะ มันจะค่อนข้างใสทำให้เห็นเนื้อองุ่นได้ชัดเจน ส่วนฝั่งของก๊อปนะคะ มันจะเห็นปะยางมันจะยื่นออกมาแบบเนี้ยทำให้องุ่นอ่ะมันดูแบบสีม่วงมันจะอ่อนลง ไม่ค่อยเห็นเนื้อองุ่น ส่วน packaging นะคะ อันนี้เขาจะ seal มาอย่างดีเลย คือ seal แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สูญญากาศอ่ะ ส่วนอันเนี้ยมันจะแบบหลวมๆอ่ะ อากาศเข้า ถ้านี้เมืองไทยมันเคยเห็นอยู่ที่700นะแต่ถ้าญี่ปุ่นอยู่ที่เท่าไหร่500ป่ะ
อืม
ส่วนของปลอมจะอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท100ปลายๆ
โห
ด้านหลังนี่แตกต่างชัดเลยเนาะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยตัวปั๊มอักษรเขาจะเป็นสีขาว ของแท้จะมีนี่ถุงกันชื้น อันนี้ไม่มีแค่นี้จริงๆว่าแบมว่าคนน่าจะพอดูออกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูแพคเกจจิ้งคร่าวๆของสีเขียวก่อนว่าเป็นไง
ลืมละ
อันนี้ฝั่งของแท้ดูนะ ถุงเขาจะไม่เหมือนกัน สีถุงก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหม ส่วนอันนี้คือมันเป็นถุงเดียวกันไง ประหยัดต้นทุน ชัดเจน โอเคนะ โอเค อันนี้ก็เป็นของมาจากประเทศจีนเลย ซึ่งอันนี้เราต้องดูนะคะ อันนี้คนอาจจะดูไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ โดนหลอกได้ มันจะแตกต่างกันมาก อันนี้มี11ลูก อันนี้มี3ลูก
โห ต่างกันอย่างขนาดนี้ไม่น่าโดนหลอกได้นะผมว่า
กลัวคนโดนหลอก กลัวแบมกลัวทุกคนแบบว่าแยกไม่ออกอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาบอก
รู้ว่าอยากลองกินแหละไอ้5 บาทอะ รู้ว่าอยากลองไม่ต้องมาพูดเป็นห่วงเลย
อุ้ยดุงดุงอ่ะ อุ้ยอันนี้ก็ดุงดุงแต่ทำไมนี้กลิ่นแปลกจังอ่ะ เอ้ยไม่แปลกไม่แปลกหอม อุ้ยอันนี้กลิ่นเหม็น
เมืองเหม็นว่ะ
คุณเหม็นเลย
กินยางยางกินยาง
ให้ดูก่อนว่ามันแตกต่างกัน ตรงที่อ่ะยางแบบว่ายางเนี้ยน่าจะมีคุณภาพหน่อยอ่ะเนาะมันแบบมันใสอ่ะ แล้วเขาปิดด้วยแผ่นแม่เหล็กอ่ะ ส่วนอันเนี้ยจะปิดด้วยแบบหนังยางอ่ะ อันนี้ของแท้นะ อันนี้ของปลอมนะบอมลองชิมเลย ก่อนอื่นเขาบอกว่าต้องใช้ไม้จิ้มฟัน อู้
อันนี้คือเยลลี่เนี่ย
ใช่เยลลี่
อืมเป็นปากเป็นคำ
ไม่รู้ว่าเพราะมันออกมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าก่อนที่มันจะเป็นซองเหมือนที่เราเคยรีวิวไปอ่ะอันนั้นนะบางว่ารสชาติมันดีกว่าเพราะบางว่าอันนี้มันอาจจะแบบต้นตำรับเขาเลย
ไม่
เอออ่ะ
อ่ะนานมาแล้วอ่ะซึ่งถ้าสมัยนั้นอ่ะมันก็คืออร่อยไงกลิ่น องุ่นมันก็จะจางๆหน่อยนะแต่ด้วยความที่เขาชิ้นใหญ่ใช่ไหมการกินเข้าไปอ่ะ texture ถ้าเต็ม10อย่างเงี้ยแบบอาจจะให้สัก6ไม่เละมีความยืดหยุ่นมีความได้เคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหวานไม่มากถือว่าหวานน้อยละกันแต่ว่าไม่ค่อยหอมแล้วทีเนี้ยตอนกินใช่ปะที่ทำให้ทุกคนดมอ่ะคือทุกคนเป็นเสียงเดียวกันว่ากลิ่นมันเหมือนช่องฟรีซเวลาเราเอาปลาเอาหมูเอาอะไรอย่างเงี้ยไป
ผมพูดว่าคือกลิ่นคาวแล้วกันมันคือกลิ่นคาว
กลิ่นคาวอ่ะแล้วพอเราเอามาวางแล้วเจาะใช่ไหมมันเหมือนไอ้กลิ่นเนี้ยมันติดเข้ามาด้วยอ่ะตอนกินอ่ะ
ไม่แต่ที่ชมอ่ะ
อุ้ย เพนนีจ๋าได้กลิ่นคาวปลาใช่ไหมนี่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 
กลิ่นคาวปลา
ดมสิ โอ้มาแล้วลูก เรามาลองอันนี้แล้วกัน ว่ารสชาติเป็นไง อันเนี้ยอะ ให้ดมความแตกต่างเลยกลิ่นอะลองดม
อืมอันนี้ลูกโป่งแล้ว
กลิ่นยางใช่ไหมยางลูกโป่งเลย
เออลูกโป่งเลย
เจาะเลย โอ้โห
อุ้ย
อืม อืมเออมันเหมือนลูกโป่งจริงคือมันความยืดหยุ่นมันสูงไง
กระเด็นเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง อารมณ์ปีโป้อะทุกคนแต่ปีโป้อร่อยกว่าเจอมันอะคือปีโป้เลยไม่ยืดหยุ่นไม่อะไรเลยอะ
ก็คือปีโป้เลยแต่รสชาติอ่อนกว่า
เป็นว่าเอาเป็นว่าเพราะว่า texture ดีกว่าเยอะมาก
อืม
มามา
อันนี้คืออยากลอง
เอาจริงจังหน่อยจริงจังหน่อย
อันนี้ อันนี้คืออยากลองแหละ
อย่าขำอย่าขำ ไหนมันปอกเปลือกได้จริงๆหรอ
เฮ้ยอันนี้อร่อยใช้ได้นะมันโคตรแม่องุ่นเลย
คือเยลลี่โง่ๆเลยอ่ะ
โยโย่อะโยโย่บ้านเรา
โยโย่ก็ได้อยู่
อืม ข้าวปลาเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ดีขึ้นดีขึ้นแต่ก็มีกลิ่นคาวเหมือนกัน
นะดูสิ
ความแตกต่างก็เหมือนเดิมเลยยางเป็นยางสีแดงกับเป็นเหล็กถ้าเหล็กคือของแท้ เอาไป
อุ้ย
อืม
บ้า
อันนี้อร่อยเนาะ คือเมื่อกี้มันก็ยังมีกลิ่นคาวของไอเนี้ยติดมานิดๆอ่ะแต่ว่า texture เหมือนกันเป๊ะแบบว่าส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ย texture น่าจะเหมือนกันเลยอ่ะความยืดหยุ่นความอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีอันต่อมาเลย
อืม
เฮ้ยแต่อันเนี้ยกลิ่นเหมือนองุ่นแท้นะหมายถึงองุ่นที่เป็นแบบเวลาเราดมองุ่นจากเปลือกอ่ะมันคือกลิ่นเปลือกองุ่นอ่ะกลิ่นอ่ะ
A few inches later.
มันกลืนไม่ลงอ่ะ มันแบบมาถึงแบบมันเหมือนอะไรเละๆเข้าปากอ่ะ คือมันไม่ติดกันเป็นก้อนอ่ะ มันแบบมันแหละมันเละอ่ะ แล้วมันคนแบบถ้าสมมติกินในพวกโยเกิร์ตหรืออะไรที่มันเป็นแบบเละๆเยอะๆมันแบบกลืนทีเดียวไม่ได้อ้วก
อ๋อ ไม่ใช่เกี่ยวกับรสชาติเกี่ยวกับ texture
ก็เกี่ยว
เอาละ
มาว่าอันนี้บำชอบกว่าองุ่นม่วง
อืม
เพราะมันมีความหอมมากกว่า
หว หวานด้วย
เออ หวานหอมมากกว่า
อืม
อืม โอเคอุ้ยเดี๋ยว อืม
รสชาติมัน
น้องกลืนไม่ค่อยลงอ่ะ
นั่นแหละ
อุ้ยอันนี้ไส้แตกอ่ะ อันนี้ไส้แตกมาอันนึง
น่าจะอารมณ์โยโย่เนี่ยใช่ไหม
อันนี้เอาไปเต็ม10ตอนแรกใช่ไหม ความรู้สึกบำตอนแรกเลยนะ ตอนแรกซื้อได้ของแท้มาบำคิดว่าตอนกินของแท้คำแรกไปอ่ะ ความรู้สึกบำบอกว่ามันเป็นยุคเก่า มันเลยอาจจะทำให้รสชาติอ่ะมันได้เท่านั้นในตอนนั้นบำก็เลยคิดว่าของปลอมแม่งต้องอร่อยกว่าแน่เลย เพราะว่ามันทำมายุคหลังไง ส่วนอันเนี้ยถ้าจะทำปลอมอ่ะ
อัน
วันหลังทำให้มันดีหน่อย รสชาติให้มันได้หน่อย
อันเล็กยังชนะเลยนะอันเล็กอะชนะขาดเลยนะ
เออ ของแท้มันจะมีความ texture มันจะมีความเคี้ยวแบบความหนึบความเหนียว
หนึบ เต็มปากเต็มคำ
ส่วนอันเนี้ยอารมณ์ปีโป้คือดูดเข้าไปเละเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่อร่อยด้วย
แต่ปีโป้เหนียวกว่านะ ความรู้สึกแบบอะแบบว่าอันเนี้ยมันเละกว่านิดนึง
เล็กกว่าปีโป้
นิดนึง แล้วก็รสชาติก็ไม่ค่อยเหมือน ไม่ค่อย
รสชาติกินไม่ได้ดีกว่า
เออ ไม่ต้องกินดีกว่า
รสชาติกินไม่ได้เลยไม่
เออ แค่นั้นแหละไม่ต้องกิน ไม่ต้องดีกว่า
แต่ว่าไปซื้อซองดีกว่า
เฮ้ย ไม่แน่นะบางคนจริตเขาอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้
เฮีย
เป็นไงบ้างคะ ชอบคลิปแบบนี้ไหม อยากให้แบมเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันอีก ก็คอมเมนต์บอกแบมได้นะคะ แบมจะได้ไปหามาให้ทุกคนได้ลอง และแบมก็จะได้ลองเองด้วย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ